วันนี้ค่ะ เรามาเดินตลาดสัมมากรเมืองเอกค่ะ ที่นี่นะคะ มีของให้ช็อปเยอะแยะมากมายเลย รับรองว่าถูกใจสายช็อปแน่นอน แต่ว่าวันนี้เราขอเอาใจสาย healthy กันนิดนึงเพิ่มวิตามินเข้าร่างกายค่ะ นี่เลยค่ะ ร้านผลไม้เฮียโย่งนั่นเองหุยดูสิมีผลไม้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เนี่ยนะมีทั้งผลไม้นำเข้าด้วยนะ แล้วก็ผลไม้แบบสดใหม่มากๆเลยอะ่ะ แล้วก็ถ้าใครนะคะที่อยากมาช้อปปิ้งในตลาดสัมมากรเมืองเอกแห่งนี้นะคะ ที่นี่เปิดทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง สองทุ่ม ก็ที่สำคัญร้านนี้ <laughs> ยังเข้าร่วมโครงการ จี เอส บี Street Food ของธนาคารออมสินด้วยค่ะ ไปเลือกผลไม้กันดีกว่า น่ากินมากๆเลย
สวัสดีครับ ผมชื่อเฮียโย่งครับ ร้านเฮียโย่งผลไม้นอกครับ ขายที่นี่มาประมาณ สิบห้า ปีครับ มีหลากหลายครับ มีพวกแอปเปิลแดง แอปเปิลเขียว เอนวี่แตงที่เบต เชอร์รี่ ส้มออสเตรเลีย แล้วก็ทุเรียนครับรับมาจากสี่เมืองครับ เป็นทุเรียนของระยองครับ เพราะรสชาติมันจะดีเม็ดมันจะเล็กครับ มีทั้งแบบเป็นลูกและแบบแกะให้พร้อมทานใส่แพ็คครับ ตั้งแต่เข้าร่วมโครงการ จี เอส บี Street Food รู้สึกยอดขายเพิ่มมากขึ้นครับผม มี คิว อาร์ Code ให้สแกนครับของ จี เอส บี สะดวกมากเลยไม่ต้องพกเงินสดเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณลุงคุณลุงค่ะเออนี่เชอร์รี่เท่าไหร่คะเนี่ยกล่องเท่าไหร่เอ่ยน่าทานมากเลย
ครับ ครึ่งกิโลสามร้อยครับโลละหกร้อย
อ๋ออันนี้อันนี้คือครึ่งโลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แอปเปิลถุงละหนึ่งร้อยบาทครับ
ค่ะ
สีแดงสีเขียว เอ็นวีถุงละสองร้อยห้าสิบ
อ๋อแล้วแอปเปิลนั่นนะคะแจ๊ดค่ะถุงนึงค่ะเอออ่าได้แล้วค่ะได้แล้วได้แล้วทุกคนอ่าน่ากินมากดูส้มสิดูสิทุกคนส้มสีสวยมากทั้งหมดเท่าไหร่คะ
แจ๊ส โอเค สองร้อยห้าสิบ
โอเคสองร้อยห้าสิบสแกนจ่ายได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
อ่าสะดวกสบายมากๆเลยค่ะไม่ต้องพกเงินสดเลยเหมาะกับสถานการณ์ช่วงนี้มากเลยเพียงจ่ายด้วยแอป MyMo จากธนาคารออมสินค่ะ
ร้านเฮียโย่งผลไม้อยู่ที่สัมภากรเมืองเอกครับ เปิดขายทุกวันนะครับ ตั้งแต่เที่ยงถึงสามทุ่มครับ เบอร์โทร ศูนย์หกสาม สองสองเก้า หกเก้าหกสี่ แล้วมีอีกเบอร์ครับ ศูนย์แปดหนึ่ง สามหกสาม แปดสามสี่หก ใช้ได้สองเบอร์ครับ เปรี้ยวปากรีวิว